เชื่อไหมครับว่านี่คือบ้านในอนาคตจะแกะกล่องและสร้างขึ้นมาได้ทันทีเลยทีเดียวนะครับ ทันสมัยเชียบดูสิครับ แต่ถ้าว่าบ้านคุณหรูหรานักสรรพากรก็จะเล่นงานได้ กดปุ่มอันนี้ทันทีทุกอย่างจะเรียบร้อยนะฮะ สิ่งมหัศจรรย์เช่นนี้ ช่วยไม่ให้ครอบครัวพ่อแม่ต้องคอยตอบปัญหาเจ้าเด็กตัวเล็กๆนะครับ
แค่ไม่ฝนหินตกผมอายุเท่าไหร่ผมอยากได้จักรยานนักศึกษาเอาผมไหมเหรอบอกว่าขนมได้ไหมครับรีพับลิกันคืออะไรขอตังค์บ้างจะกินข้าวหรือยังซานตาคลอสมีจริงเหรอผมไปดูหนังได้
ห้องน้ำทันสมัยมีตู้ยาสำหรับทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับพ่อ สำหรับแม่ สำหรับลูก และสำหรับคุณแม่ยาย มีเครื่องโกนหนวดไฟฟ้าจะทำให้คุณโกนให้เกลี้ยงเกลาครับผม โกนให้เรียบเลยนะครับ และนี่คือเตาสมัยใหม่ที่มีฝาที่ใสให้คุณมองเห็นภายในเตาได้ คุณก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ และถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเวลาคุณปิดตู้เย็นแล้ว ไฟเปิดหรือว่าไฟปิด แล้วก็มีหน้าต่างที่ให้คุณแอบดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับไฟ ในตู้เย็นของคุณบ้างนะครับ ปิดประตู เราหวังว่าคุณคงจะพอใจกับบ้านในอนาคตของคุณนะครับ